ชมสวนยางพี่น้อง มื้อนี้ยางมันออกดี ยางออกดีช่วงนี้ ต้นยางมันยางแก่ แต่ละต้น อีกสองสามคืนตัวนะ โอ้ เต็มถ้วย มันไหลตลอดพี่น้อง ประมาณจักสาม สี่ ห้า สี่ ห้าชั่วโมงไหลไปตลอดเลย ยางไหลบ่หยุดนี่ ฮอดห้าชั่วโมง หกชั่วโมงนั่นแหละ อันนี้เต็มนี่ เดี๋ยวก็เต็มนี่ มื้อนี้ เต็มถังหนึ่ง ห้วย หลายกิโลเนาะ บ่ต่ำกว่าห้ากิโลขึ้นไปพี่น้อง เต็มถังนี่ ห้ากิโลอย่างต่ำ ห้าขึ้น ห้าหาเจ็ดกิโล ถังเดียวนี่ ใหญ่ โอ้ ย่อย เสมอเลย เป็นก้อนยาง